สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวพิมลพรค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เนี่ยนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ 3 เส้นอยู่ด้านบนนี้นะ เอาเส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปในรูนี้ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 ไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ ดึงเข้ามาแบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมา 1 เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม 3 เส้นไปนะคะ จับพาดข้าม 3 เส้นค่ะ พาดข้าม 3 เส้นไปค่ะ พาดข้าม 3 เส้นไป จับพาดข้าม3เส้นนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะให้ได้แบบนี้นะคะ จับสอดลอด3เส้นไปนะ1 2 3นี้นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไป นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะสอดลอด3เส้นไปนะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ สอดลอด3เส้นไปนะ1 2 3นี้นะคะ ลอดไปแบบนี้นะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แต่แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นมานะ จับริบบิ้นค่ะบิดมาด้านนี้นี่นะคะจับบิดมาแบบนี้นะ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นะคะ นะคะดึงมาดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะจับบิดมาแบบนี้ค่ะ นะคะ สอดลงไป นี่นะคะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดบนปลายริบบิ้นนะคะลอด3เส้นกลับไป นะคะ ลอด3เส้นกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นมานะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังข้ามหนึ่งเส้นนี้นะคะมาสอดตรงนี้ สอดลงไปตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านนี้ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะคะ มาสอดรูนี้ นี่ค่ะ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมา เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงในหน้ากลีบนี้นะ ก็ทะลุลงด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ พอเราได้กลีบแบบนี้นะคะ เราก็พับสอดขึ้นไปเก็บนะคะ สอดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรจำนวน 2 เส้นค่ะ นะคะ สอดขึ้นไป นะ สอดขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะ พับมาด้านนี้ค่ะ พับมาแบบนี้นะ พับมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมาด้านนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้เหมือนกันนะคะ พับมาด้านนี้ บิดมา ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะ กลับขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวพิมลพรนะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ